สนับสนุนโดย ใหม่ บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น เชื่อว่าศิลปินส่วนใหญ่มีของขลังติดตัวติดกระเป๋ากันแทบทุกคน งานนี้เราไปดูของขลังของสาวอีสานเสียงดีคนนี้ป๋อม ผทัยมาศ เจ้าของผลงานเพลงแกล้งทำเป็นว่าฮักน้องได้บอกกันค่ะ
แฟนคลับให้มาค่ะ มันก็ แกบอกว่าไม่มีมูลค่าอะไรแต่มีมูลค่าทางจิตใจ หนูก็มันไม่ได้เป็นเงินแท้หรือว่าอะไรนะคะพี่ก็คือแต่ใส่แล้วรู้สึกแบบ ไปไหนมาไหนก็รู้สึกว่าปลอดภัยมีช่วงหนึ่งหนูไม่ได้ใส่อะไรเลยหนูอุบัติเหตุบ่อยมาก แล้วก็ทำอะไรก็ไม่ไม่ค่อยขึ้นแบบไปไปนู่นนี่นั่นก็โดนคนเฉี่ยวไปบางทีก็กระเป๋าตังค์หายอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
พอได้มาใส่พระพิฆเนศแล้วรู้สึกว่าทำอะไรก็ดีดีไปหมด
อือฮึ
ทำอะไรก็ขึ้นเชื่อค่ะ เชื่อเรื่องดวง
อือฮึ
เชื่อเรื่องดวงเชื่อเรื่องเชื่อเรื่องแบบ เครื่องรางของขลังหนูอะเคยมีความรู้สึกว่าหนูอยากไปสักด้วย
อือฮึ
สักน้ำมันสักน้ำมันนะคะแต่ไม่ชอบเป็นลายๆก็คือแบบเหมือนยันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่รุ่นพี่เขาเคยทำก็อยากไปอยู่แต่ว่ายังยังยังกลัวอยู่ยังไม่กล้า
อือฮึ อือฮึ เราเป็นลูกศิษย์วัดไหนหลวงพ่อไหนเป็นพิเศษไหม
หนูเหรอ
อ่า
หอบใจโซโซ นั่นแหละว่าวัดตะโกหนูแล้วครั้งแรกอ่ะหนูอ่ะออกรถออกรถใหม่ตอนประมาณที่หนูเป็นไมค์ทองคำครั้งแรกเลย
อ่าฮะ
หนูออกแล้วหนูก็ไปหนูอ่ะขับรถยังไม่ไม่เป็นบ้านหนูห้องยังบ่แข็งแต่หนูขับไปปุ๊บหนูก็ไปวัดหลวงพ่อรวยเลยเขาบอกว่าดังหนูก็เลยศรัทธาที่นั่นเลยแล้วตอนนั้นช่วงนั้นก็ยังยังยังไม่ค่อยได้ดังเท่าไหร่แต่มาพอมีเพลงเนี้ยยิ่งดัง
อือฮึ
หนูก็เลยศรัทธาค่ะค่ะ แล้วก็รถหนูนะมีแต่ วัดตะโกหลวงพ่อรวยแล้วก็ข้างบนก็แกก็เติมให้เป็นรวยรวยไปเลยอ่ะ
โอ้โห ของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้จักรยาน เอ้ย วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย